สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวน้อยทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทางยูทูบทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวน้อยพาเลาะครับ มื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามาใส่ตุ้มดักปลาไหลเด้อครับผม มื้อนี้ก็สิลงแค่ 10 หลังเด้อครับผม เพราะว่าหาเหยื่อยากเนาะครับผม ไปเบิ่งเลยครับว่าเฮาได้เหยื่ออิหยังมาเนาะครับผม ไปเลยครับผม ครับ เหยื่อเฮาก็สิเป็นไก่ต้มนะครับ นี่ครับ เหยื่อเฮาครับผม กับกะปิทาหม่องปากเด้อครับผม เดี๋ยวใส่เลยครับ ครับ เหยื่อไก่ต้มสูตรนี้ก็ว่าเด็ดอยู่เด้อครับ เอาใส่แต่ละอันเด้อครับผม ครับ แล้วก็ใส่เบิดเลยครับผม นี่ครับ ใส่ได้เด้อครับผม นี่ครับ นี่ครับ ทาแบบนี้ทุกหลังเลยเด้อครับผม นี่ครับ ผมจะบอกทุกอันเลยนะครับ นี่ครับ ปลาไหลใหญ่มักครับ แบบนี้ แถวแต่ละว่าแต่ละหม่องนำก็บ่คือกันเนาะครับผม แต่ละหม่องก็มักหอยต้ม หอยครับ เหยื่อหอยเชอรี่ครับ นี่ครับ ใส่ทุกหลังเลยเด้อครับผม ไปครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ให้เบิ่งตัวอย่างจักหลังสองหลังเนาะครับผม เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ ไปเลยครับผม ผมจะใส่เป็นแนวทางจักหลังสองหลังเนาะครับ เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับผม เพื่อว่าจะได้ไปใส่แถวบ้านเฮาเนาะครับ หากินแบบอีสานบ้านเฮาเด้อครับผม ครับ เหยียบลงเลยครับ แล้วก็เอาง่าตัวนี้นะครับ หมุนเข้าข้างในนะครับ หาฝั่งนะครับ บ่เหลือจักตัวครับ ตายทุกหลังตัวครับ ครับ หลังแรกเฮาก็แล้วเด้อครับผม ส่ำนี้นะครับ หาหยังมาปกแบบนี้นะครับผม เพื่ออำพรางสายตาคนครับ แล้วเขามาขโมยครับ หลังสองเฮาก็สิลงนี่เด้อครับผม ก็สิฮกแหน่เด้อครับ ครับ ลงไปใส่กันกับหลังแรกนะครับ เหยียบเลยครับผม เหยียบให้มันเป็นหลุมด้วยครับ เพราะว่ามันจะได้ตั้งง่ายครับ น้ำใหม่เนาะครับ น้ำใหม่ใส่ลองเบิ่งครับผม น้ำใหม่เด้อครับผม เสร็จแล้วครับ ขออนุญาตใส่ก่อนเด้อครับผม ค่ำแล้วครับผม ลุ้นกันว่าฝนจะตกบ่เนาะครับพี่น้องครับผม นะ ครึ้มมาแล้วครับผม เจอกันมื้ออื่นเช้าเด้อครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามายามตุ้มดักปลาไหลครับผม ที่ใส่ไว้มื้อวานนี้เด้อครับผม ไปติดตามรับชมเด้อครับผม ว่ามื้อนี้เฮาจะหมานคือบ่หมานเนาะครับ บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับ นี่ครับ หลังหนึ่งเฮาก็อยู่นี่เนาะครับผม โอ้ ทางสั้นขนาดเลยพี่น้อง โอ้ ปลาไหลน้อยครับ ลูกปลาไหลน้อยครับ เขาครับ ตัวนี้ครับ ลูกปลาไหลน้อยเนาะครับ ลูกมันครับ ตัวนี้แหละครับผม โอ้ ได้ลูกมันครับ ครับ หลังหนึ่งก็อยู่นี่เด้อครับผม โอ้ ได้ตัวครับพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งครับผม ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วครับผม ครับ หลังหนึ่งเขาก็อยู่นี่เนาะครับ นี่ โอ้ เอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับผม ยักษ์ใหญ่อีกแล้วครับ เฮียนี่ที่เด็ดเด้อครับ พี่น้อง ตัวใหญ่คักเนี่ยแต่นี่ สองตัวแล้วครับ ไปครับ ครับ หลังหนึ่งเขาก็ใส่อยู่นี่เนาะครับ โอ้ ทางสั้นครับพี่น้อง บ่เข้าครับ ครับ อีกหลังหนึ่งเฮาก็อยู่นี่เนาะครับผม โอ้ มื่นนะพี่น้อง ฝนตก โอ้ บ่เข้าครับผม ครับ อีกหลังหนึ่งเฮาก็อยู่นี่เนาะครับผม บ่เข้าครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้เบิ่งเด้อครับผม ใส่ตุ้ม 10 หลังเนาะครับผม ก็ได้ปลาไหลสามตัวเด้อครับ ตัวหนึ่งตัวน้อยครับ แล้วก็ตัวใหญ่อีกสองตัวเด้อครับผม เหยื่อผมใส่ก็เป็นเหยื่อไก่ต้มเนาะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไก่ต้มครับ ทากะปิหม่องปากเด้อครับผม ก็ใส่งามอยู่ครับพี่น้องครับผม ก็หมานอยู่ครับผม ก็ได้สามตัวน้อย ตัวนี้ก็สิปล่อยเนาะครับ ตัวน้อยนี่ครับ ปล่อยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะนำแน่เด้อครับผม ก็จะเป็นช่องยังบ่เติบโตปานใดเนาะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะนำแน่เด้อครับผม คนทำมาหากินแบบอีสานบ้านเฮาครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ